สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาทำแบบฝึกหัดทบทวนบทเรียน แล้วก็เฉลยกันอีกเหมือนเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ เรื่องที่แล้วที่เราเคยเรียนกันไปก็คือเรื่องการหาครนใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาหรมกันนะคะ ว่าหรมเนี่ยหายังไงนะคะ แล้วก็มีวิธีคิดแบบไหนได้บ้างนะคะ อ่า เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อ่า นะคะ หรมเนี่ย นักเรียนบางคนอาจจะจำวิธีคิดได้นะคะ ไปดูความหมายกันก่อนละกันนะคะ หรมเนี่ยหมายถึงอะไร หรมหมายถึง นะคะจำนวนเต็มนะคะที่มากที่สุดที่สามารถนำไปหารจำนวนที่มีตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปนะคะเนี่ยสามารถหารได้ลงตัวทั้งหมดเลย หรือหรมเนี่ยนะคะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหารร่วมมากนั่นเองนะคะหรมเนี่ยสามารถหารได้หลากหลายวิธีนะคะ อาจจะมาจากวิธีการแยกตัวประกอบนะคะ วิธีการหารสั้น แล้วก็วิธีการหาตัวประกอบนะคะ แต่วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะคะลองทำนะคะ ก็คือวิธีการแยกตัวประกอบ แล้วก็วิธีการหารสั้น มีสองวิธีนะคะ อ่าไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะคะ ตัวอย่างบอกว่าจงหาหรมของ ห้าสิบหก แปดสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ นักเรียนก็ตั้งหาตั้งหาตัว แยกของตัวประกอบปกติเลยนะคะ ก็จะได้เป็น ห้าสิบหก แปดสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ คราวที่แล้วอธิบายไปแล้วคร่าวๆของครนหรมก็หาคล้ายๆกันนะคะ ก็จะได้เป็น สอง นะคะ คูณกับ สอง คูณกับ สอง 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 เป็น สี่ สี่ สอง เป็น แปด แปด เจ็ด ห้าสิบหก อ่า ได้แล้วหนึ่งตัวนะคะ ต่อไป แปดสิบสี่ ให้เริ่มต้นจากแม่สองเหมือนตัวเนี้ยก็ได้นะคะ สอง สอง เป็น สี่ สี่ สาม สิบสอง สิบสอง เจ็ด เป็น แปดสิบสี่ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ต่อไป หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ สอง สอง เป็น สี่ สี่ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ ดังนั้นคอหรมของ ห้าสิบหก แปดสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็จะเท่ากับนะคะ ตัวที่มันซ้ำกันนะคะ ก็จะมี สอง นะคะ เอามาหนึ่งตัวนะคะ สอง ตัวนี้เอามาหนึ่งตัว และ เจ็ด เอามาหนึ่งตัว สาม สอง ห้า เนี่ย เราไม่เอานะคะ จะไม่เหมือนกับครนตรงนี้ค่ะ หรมเราจะเอาตัว ที่มันคูณกันซ้ำกันมากที่สุดเนี่ยมาเท่านั้น ตัวไหนไม่ได้ซ้ำเราไม่เอา นะคะ เอาเฉพาะตัวที่มันซ้ำกันมาเท่านั้นนะคะ อ่าอันนี้คือหรมคือหารร่วมมากก็จะได้เป็น สองคูณสองเป็น สี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด อ่าหรมข้อนี้ได้ ยี่สิบแปด นั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นวิธีการหารสั้น หารสั้นก็ตั้งหารเหมือนกับครนเลยค่ะ แล้วก็เลือกตัวมาหาร เริ่มต้นจากแม่ ตัวเลขที่น้อยๆมาหารก่อนก็ได้นะคะ มันเป็นลงท้ายด้วยเลขคู่ นักเรียนเลือกเอาเลขสองมาหารก็ได้นะคะ อ่า สองอะไรได้ห้าสิบหก สอง ยี่สิบแปดนะคะ สองอะไรได้แปดสิบสี่ สอง สี่สิบสอง สองอะไรได้หนึ่งร้อยสี่สิบ สอง เจ็ดสิบ นักเรียนอาจจะงงว่าบางครั้งนะคะ เลขพวกนี้มันเยอะในสูตรคูณมันไม่มีใช่ไหมคะ หนูก็ดูทีละตัวก็ได้ค่ะ สองอะไรได้ห้า ไม่มี ก็เอาใกล้เคียง สอง สองเป็นสี่ เอาสี่ที่ได้ไปลบกับห้าเหลือหนึ่ง เอาหนึ่งไปทดให้หกนะคะ กลายเป็นสิบหก ทีนี้สองอะไรได้สิบหก สอง แปด สิบหก หารอย่างนี้ก็ได้นะคะ หารทีละตัวก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ สองอะไรได้ยี่สิบแปด สอง สิบสี่นะคะ ได้ยี่สิบแปด สองอะไรได้ยี่สิบเอ็ด ได้สี่สิบสอง สอง ยี่สิบเอ็ดนะคะ สองอะไรได้เจ็ดสิบ ก็คือสอง สามสิบห้า ได้เจ็ดสิบ ทีนี้ลง ลงท้ายด้วยสิบสี่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็สามสิบห้าเนี่ย นักเรียนสามารถนะคะ เอาแม่เจ็ดไปหารได้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นเจ็ดอะไรได้สิบสี่ เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ดอะไรได้ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็เจ็ดอะไรได้สามสิบห้า เจ็ด ห้า สามสิบห้านะคะ หรมของข้อนี้นะคะ ถ้าเป็นการหาหรมแบบวิธีการหารสั้นนะคะ นักเรียนต้องเอาเฉพาะตัวหารมาคิดนะคะ เราจะไม่เอามาเหมือนครนครนจะเอามาทั้งตัวหารแล้วก็ผลหารนะคะ แต่หรมไม่เหมือนครนค่ะ เราจะเอาเฉพาะตัวหารเท่านั้นนะคะ มันจะอยู่ในรูปของตัว i อ่า จะเหมือนตัว i เลย เป็นครนจะเป็นตัว L นะคะ แต่ถ้าเป็นหรมจะเป็นตัว i นะคะ ก็จะได้เป็นสองคูณสองคูณเจ็ด คำตอบก็ได้เท่ากับ ยี่สิบแปด เหมือนกันนะคะ จำเลยนะคะ ถ้าเป็นหรมเนี่ย ตัวหารต้องสามารถหารตัวตั้งทุกตัวได้ จึงจะสามารถหารต่อได้นะคะ ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งไม่สามารถหารได้ นะคะ ก็คำตอบก็จะหยุดแค่เพียงเท่านั้นนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ มาดูกันนะคะ อันนี้เป็นสรุปของการหาหรมนะคะ หรมเนี่ยนะคะ สามารถหาได้โดยวิธีการแยกตัวประกอบ แล้วก็วิธีการหารสั้น ขั้นตอนในการหาคุณครูก็พูดไปหมดแล้วนะคะ หาตัวมาคูณกันเสร็จเลือกตัวที่ซ้ำกันมามากที่สุด แล้วก็เอามาคูณกันนะคะ สำหรับการแยกตัวประกอบ ส่วนวิธีการหารสั้นนะคะ แล้วก็หารปกติเลย แต่ตัวที่นำมาหาหรมเนี่ย เราจะเอาเฉพาะตัวที่เป็นตัวหารเท่านั้นมาคูณกันนะคะ อ่า ทีนี้เป็นประโยชน์ ประโยชน์ของหรมกับครนเนี่ย จะเน้นหลักไปในเรื่องของการไปช่วยในการคำนวณเรื่องเศษส่วนนะคะ เนื่องจากอะไร เนื่องจากบางครั้งนะคะ เศษส่วนมันมีตัวส่วนไม่เท่ากัน ในการบวกลบเศษส่วนเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องใช้ครนนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันนะคะ ส่วนหรมนำไปใช้ตอนไหน นำไปใช้ในการตัดทอนเศษส่วนค่ะ ให้มันกลายเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ไปดูแบบฝึกหัดกันดีกว่านะคะ แบบฝึกหัดนะคะใบงานวิชาคณิตศาสตร์ให้นักเรียนนะคะแสดงวิธีหาคำตอบต่อไปนี้นะคะข้อที่หนึ่งนะคะจงหาหรมของหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ สองร้อยด้วยวิธีการแยกตัวประกอบนักเรียนก็แยกตัวประกอบเหมือนกับการหาคอรนอเลยนะคะก็จะได้เป็นสองคูณสองคูณห้าคูณห้านะคะก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยต่อไปหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ก็เหมือนกันนะคะสองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสามสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ สองร้อยก็มาจากสองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด แปดคูณห้า สี่สิบ สี่สิบคูณห้าได้สองร้อยนะคะหรมของข้อนี้นักเรียนก็เลือกเอาตัวที่ซ้ำกันมากที่สุดมาก็จะมีแค่สองใช่ไหมคะที่ซ้ำกันเยอะๆก็จะได้เป็นสองคูณกับสองเป็นสี่หรมที่ได้ก็คือสี่ทีนี้วิธีที่สองก็คือวิธีการหารสั้นข้อสองนะคะจงหาหรมของหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยสิบแล้วก็สามร้อยด้วยวิธีการหารสั้นนักเรียนก็ตั้งหารปกติเลยนะคะหนูก็จะได้มาว่าอะไรที่หารหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยสิบแล้วก็สามร้อยได้ลงตัวอ่าใช้แม่ห้าก็ได้นะคะห้าอะไรได้หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้า สามสิบ ห้าอะไรได้สองร้อยสิบ ห้า สี่สิบสองนะคะห้าอะไรได้สามร้อย ห้า หกสิบได้สามร้อยนะคะห้าอ่าทีนี้ต่อไปหารต่อใช้แม่สาม สามอะไรได้สามสิบ สามสิบเป็นสามสิบนะคะสามอะไรได้สี่สิบสอง สามสิบสี่ได้สี่สิบสอง สามอะไรได้หกสิบ สาม ยี่สิบได้หกสิบนะคะสงสัยไหมคะว่าทำไมคุณครูได้ตัวเลขอ่าพวกนี้เยอะๆมาได้หนูจะหารทีละตัวก็ได้เช่นห้าอะไรได้สิบห้า ห้า สามสิบห้าเห็นไหมก็ตรงกันนะคะห้า ศูนย์ได้ศูนย์ ห้าตรงกัน สาม หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ได้ศูนย์เหมือนกันนะคะทีนี้ดูนะคะว่าสามารถหารต่อได้ไหมในการหาหรมเนี่ยต้องหารได้ทั้งหมดนะคะสามจำนวนที่เลือกมานะคะตัวหารที่เราเอามาเนี่ยครูใช้แม่สองละกันนะคะสองอะไรได้สิบ สอง ห้าเป็นสิบ สองอะไรได้สิบสี่ สอง เจ็ด สิบสี่ สองอะไรได้ยี่สิบก็สอง สิบเป็นยี่สิบหารต่อได้ไหมคะหารต่อไม่ได้แล้วนะคะเพราะมีเจ็ดที่หารไม่ได้ห้ากับสิบหารได้นะคะทีนี้หรมของข้อนี้นะคะได้มาจากตัวหารทั้งหมดเลยนะคะอ่าตัวหารอยู่ในรูปของตัว i เห็นไหมคะก็จะได้เป็นสองคูณสามคูณห้าคำตอบที่ได้ก็คือสามสิบนะคะอ่าสำหรับวันนี้ก็มีเนื้อหาของหรมเพียงเท่านี้ขอให้นักเรียนนะคะกลับไปทบทวนบทเรียนเป็นประจำแล้วก็พยายามฝึกฝนบ่อยๆนะคะเดี๋ยวก็จะทำได้เองนะคะอย่าท้อนะคะสู้ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจฟังนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ